ชนาธิปเปิดใจถึงโทรุโอนิกิ ด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่เล็งดึงแข้งทีมชาติญี่ปุ่นเสริมแกร่งอีกฤดูกาลหน้า ด้านสุภโชคร่างทอง 2 นัดสุดท้ายเจลีกปีนี้มาแน่ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับในคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกเกี่ยวกับเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับสำหรับใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์นะครับเกรนเน่กราโนล่าบาร์พัดตอบโจทย์สุดๆนะครับมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัมเพียงแค่ 70 แคลมี 2 รสชาติให้เลือกทานนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่ 12 บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานอกจากนี้พิเศษสุดๆยังมีของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่กล้องและแก้วน้องสุดคิ้วรับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ 300 บาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรนเน่คลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกนะครับเรื่องราวของพี่เจกับการค้าแข่งกับฟรอนตาเล่และก็เรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคกับการค้าแข่งอยู่กับซัปโปโรนะครับในช่วงแรกไปพูดถึงเรื่องของพี่เจชนาธิปและคาวาซากิฟรอนตาเล่กันหน่อยอย่างที่ทราบว่าพวกเขาเนี่ยยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นป้องกันแชมป์เจลีกนะครับหลังจากนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะเกียวโตซังงะมาด้วยสกอร์3-1 ขณะที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสจ่าฝูงเนี่ยดันไปสะดุด2นัดติดแพ้กัมบะแพ้จูบิโร่นะครับทำให้ตอนนี้ช่องว่าง ระหว่างคะแนนของฟรอนตาเล่กับมารินอสเนี่ยมันเหลือเพียงแค่2คะแนนเท่านั้นโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ในช่วง2นัดสุดท้ายเจลีกปีนี้ฟรอนตาเล่จะเล่นในบ้านเจอโกเบปิดท้ายด้วยเยือนโตเกียวขณะที่ทางฝั่งของมารินอสจะเล่นในบ้านเจออุระวะปิดท้ายด้วยการไปเยือนทางฝั่งของวิเซลโกเบโปรแกรมหนักทั้งคู่นะครับแต่ทว่า กำลังขับเคี่ยวกันสนุกแต่ฟุตบอลเจลีกเนี่ยเขาเว้นวรรคไปประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับเขาเว้นวรรคให้กับฟุตบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพและลูวานคัพรอบชิงก็น่าเสียดายจริงๆคือฟอนตาเล่กำลังมาดีมารินอสกำลังใจกำลังตกนะครับแต่ก็ได้พักกันคนละ 1-2 สัปดาห์ค่อยกลับมาสู้กันใหม่ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปฟอนตาเล่ก็จะได้เรื่องของนักเตะตัวหลักกลับมาเพิ่มขณะที่มารินอสก็จะได้ไปปลุกเรื่องของสภาพจิตใจเรียกได้ว่า2ทีมนี้สู้กันสนุกแน่นอนนะครับในช่วงท้ายฤดูกาลติดตามถ่ายทอดสดแบบจัดเต็มได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของสยามสปอร์ตนะครับหลังจบเกมที่เกียวโตซังงะล่าสุดพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับก็ได้พัก เพราะว่ากว่าจะเตะอีกทีนู่นเลยครับปลายเดือนล่าสุดเขาลงรูปในโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะครับหลังจากที่กลับคืนสนามสู่การเป็นตัวจริงพร้อมกับทำแอสซิสต์ได้โอ้โหก็เรียกยอดไลค์ยอดแชร์ได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงนะครับนี่มี2นักเตะซีเนียร์ประจำทีมของฟอนตาเล่ มาคอมเมนต์ด้วยก็คือเอียนากะกับยูโคบายาชินะครับก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์เห็นเลยว่าพี่เจเนี่ยโหเขาเป็นที่รักในทีมฟรอนตาเล่โดยเฉพาะนักเตะ senior นะครับอย่างยูแล้วก็เอียนากะนะก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเรียกได้ว่าอำกันก็เป็นภาพที่ดีๆนะครับนอกจากนี้การคืนสู่สนามตัวจริงของพี่เจชนาธิปเนี่ยล่าสุดเขาก็ได้มีการพูดถึงโทรุโอนิกิด้วยนะครับเฮดโค้ชของคาวาซากิฟรอนตาเล่ คือความสัมพันธ์ของคู่นี้ผมจะเล่าให้ฟังอีกทีจากประสบการณ์ตรงที่ไป ดูฟรอนตาเล่ซ้อมไปดูฟรอนตาเล่แข่งถึงสนามซ้อมถึงสนามแข่งนะครับ โทรุโอนิกิเนี่ย เป็นคนที่ชอบเข้ามาพูดคุยกับพี่เจชนาธิปนะตอนสนามซ้อมเนี่ยผมเห็นชัดเลยแต่ผมไม่รู้แหละว่าคุยอะไรกันนะครับแต่พี่เจก็ยืนยันอีกเสียงเองว่าโอนิกิเขาจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนว่าเป็นไงบ้างวันนี้การฝึกซ้อมต่างๆรวมไปถึงเวลาลงสนามเนี่ยเขาก็จะเรียกพี่เจชนาธิปมาคุยตลอดนะตั้งแต่วันแรกที่พี่เจไปเนี่ยโอนิกิพูดคุยแล้วก็พยายามปรับสไตล์ของพี่เจชนาธิปให้เข้ากับสไตล์ของคาวาซากิฟรอนตาเล่ แต่ช่วงแรกแน่นอนครับเป็นงานที่ยากลำบากเพราะทีมอย่างฟรอนตาเล่เนี่ยถ้าไปดูสถิติเนี่ยนักเตะใหม่ที่มาปีแรกเนี่ยโอกาสลงสนามเนี่ยก็ยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เขาจะมาแจ้งเกิดเต็มที่ก็คือปีที่2นะครับไล่เลียงเลยอย่างมาซินโยอะไรพวกนี้นะครับโชสมิธก็เหมือนกันหรือนักเตะที่อยู่ในทีมอย่างวากิซากะขึ้นมาใหม่ๆก็ยังสำรองนะครับเพิ่งได้เป็นตัวจริงเต็มๆในปีนี้ซึ่งโอนิกิเขาก็พูดถึงพี่เจตลอดนะว่าเป็นนักเตะที่มีทักษะมีความสามารถที่ดีแล้วก็เป็นนักเตะที่พร้อมทำเต็มที่เพื่อสโมสร ที่เขาค้าแข้งแล้วก็เพื่อคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ แต่ช่วงแรกก็เป็นงานที่ยากลำบากของพี่เจชนาธิปเพราะการไปอยู่กับฟรอนตาเล่มันก็จะเป็นอีกสไตล์แต่เขาก็เชื่อมั่นว่าพี่เจชนาธิปจะประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้เล่นเป็นตัวของตัวเองและลดความกดดันลงไปอันนี้เป็นทางฝั่งโอนิกิที่พูดถึงพี่เจอยู่ตลอดนะครับขณะตัวพี่เจชนาธิปเองเนี่ยหลังจบเกมเจอเกียวโตซังะก็พูดถึงโทรุโอนิกิเหมือนกันนะเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขากลับมาได้ในเกมนี้คือเขาขอขอบคุณโทรุโอนิกิจากใจเลยที่เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นที่จะส่งลงสนามให้เขาเป็นตัวจริงทั้งที่หลังจากเจ็บกลับมาเนี่ยเขาเพิ่งซ้อมได้เต็มที่เพียงแค่2วันเองเขาขอขอบคุณโทรุโอนิกิซึ่งตัวพี่เจกับโทรุโอนิกิเองเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นไปในทิศทางที่บวกมากๆนะครับพี่เจเองก็พร้อมจะปรับ โทรุโอนิกิสั่งให้ทำอะไรเขาก็พร้อมทำเต็มที่เลยเพราะนี่คือโค้ชอีกหนึ่งคนที่พี่เจยอมรับว่าโอ้โหเก่งมาก เก่งอันดับท็อปของเจลีกจริงๆก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าเขาเป็นแชมป์เจลีก 4-5 ปีหลังสุดนะครับพี่เจขอบคุณโอนิกิอย่างมากแล้วก็ผมเชื่อว่า ทั้งสองคนก็จะมีการพูดคุยกันแบบนี้ตลอดนะครับโอนิกิไม่ได้แค่พูดคุยกับพี่เจเขาก็จะพูดคุยกับ sport director ของสโมสรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวของการใช้งานพี่เจชนาธิปต่างๆเพราะว่าสโมสรฟรอนตาเล่สโมสรเจลีกเนี่ยทุกฝ่ายต้องพูดคุยกันนะครับซึ่งผมมองว่าคุยกันดีมากและหลังจากเนี้ย พี่เจก็กับโอนิกิก็น่าจะเรียกได้ว่า ส่งลงสนามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนก็รอติดตามนะครับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ผมยืนยันอีกเสียงว่าดีมากครอบครัวของโทรุโอนิกิอ่ะเขาชอบพี่เจนะลูกชายเขาอ่ะเวลาเจอพี่เจก็ชอบพูดคุยแล้วก็เรียกได้ว่าคือแลกเปลี่ยนเรื่องของฟุตบอลกันเพราะโอนิกิเขาเป็นคนที่ชอบฟุตบอลมาก crazy ฟุตบอลสุดๆนะครับก็เป็นเรื่องจากฟอนตาเล่ที่นำมาฝากกันก็ลุ้นกันนะครับสำหรับฟอนตาเล่ล่าสุดเนี่ยมีข่าวอีกหนึ่งเรื่องนะครับอย่างที่ทราบในปีนี้ว่าฟอนตาเล่เขามีขุมกำลังที่เล็กลงไปนะเพราะว่าปล่อยนักเตะไปยุโรปเยอะและเสริมเข้ามาเนี่ยที่มีใช้งานได้ก็แค่พี่เจคนเดียวนอกนั้นเนี่ยเซโกะหรือใครเนี่ยก็ยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็น squad หลักของฟอนตาเล่ได้แล้วรวมไปถึงปีหน้าก็มีข่าวว่าฟอนตาเล่เตรียมจะส่งนักเตะไปยุโรปอีก โดยเฉพาะในรายของเคนโตะทาจิบานาดะนะครับที่มีสิทธิ์จะไปยุโรปซึ่งทีมฟอนตาเล่ถ้าเกิดมี offer จากยุโรปมาให้นักเตะเขาพร้อมปล่อยเพื่อที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลญี่ปุ่นทำให้ล่าสุดฟอนตาเล่มีข่าวนะครับว่าเตรียมที่จะไปดึงตัวอาตารุเอสกะ ใครจำได้ไหมคนนี้เป็นแนวรุกของอุระวะเรดเดมอนที่ยิงฟอนตาเล่ในเกมฟุตบอล ฟูจิ ซูเปอร์คัพอะในช่วงต้นฤดูกาล2ลูกอะปัจจุบันเขาอยู่อุระวะเอสกะเนี่ยโด่งดังมาจากคาชิวะเรโซนะครับแล้วก็มีดีกรีเป็นทีมชาติญี่ปุ่นแต่ปรากฏว่า มาอยู่อุระวะเรดเดมอนในช่วงหลังเนี่ยไม่สามารถเบียดแย่งตัวจริงได้นะเขาเสียตำแหน่งตัวจริงเนี่ยให้กับทางฝั่งของยูสุเกะมัตสึโอะกองหน้าคือเอสกะช่วงหลังอะถูกจับไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าริมเส้นซ้ายขวาเยอะแต่ส่วนใหญ่จะเล่นหน้าเป้าเล่นแบบ false nine แต่เขาโดนเด็กคนอื่นเบียดไปก็ทำให้มีข่าวว่าเขาก็อยากจะย้ายทีมเหมือนกันก็มีฟอนตาเล่เนี่ยที่มีความสนใจอยากจะดึงตัวไปร่วมทีมนะครับแต่ฟอนตาเล่เองก็ต้องแข่งกับวิเซลโกเบที่สนใจเหมือนกันเอเซกะถามมาเนี่ยตำแหน่งเขาเล่นตรงไหนก็เรียกได้ว่าเล่นเป็นตัวบนเลยนะครับเล่นตำแหน่งเคชิเนนยูโคบายาชิเอียนากะหรือมาซินโยได้ เล่นเป็นแนวรุก3คนข้างบนนะครับ ก็รอติดตามแล้วกันแต่ก็รอดูนะครับเพราะเอสกะก็30แล้วแต่ผมมองว่าฟอนตาเล่เขาเป็นทีมที่ซื้อนักเตะมาแล้วปั้นและใช้งานได้ทุกคนนะก็รอดูนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของฟอนตาเล่ที่ผมนำมาฝากกันจากนั้นไปดูเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยสุภโชคสารชาติเนี่ยโอ้โหไม่กลับมามีชื่อในเกมนั้นล่าสุดแต่ไม่ได้ลงสนามเพราะว่าเนื่องจากสภาพร่างกายของน้องเช็คเนี่ยยังไม่ครบ 100% คือซัปโปโรเนี่ยถ้าใครยังไม่ 100% ถ้าไม่เสี่ยงจริงๆเขาจะไม่ถูกส่งลงสนามนะครับ สุภโชคล่าสุดนี่มีการไปย้อมผมสีทองครับเป็นร่างทองนี่หลายคนแซวร่างทองคือเวลานักเตะไทยมาเล่นเจลีกและย้อมผมสีทองเนี่ยฟอร์มการเล่นพุ่งกระฉูดครับพี่เจชนาธิปจำนะปี 2019 รวมไปถึงพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันน้องเช็คก็ไปย้อมผมบ้างอยากเห็นเหมือนกัน2นัดสุดท้ายเจลีกน้องเช็คได้รับโอกาสแน่นอนถ้าสภาพร่างกายเขาหายเจ็บและกลับมาสมบูรณ์ 100% ให้เอากำลังใจเชียร์กำลังใจช่วยน้องเช็คแบบเต็มที่นะแล้วก็ซัปโปโรเนี่ยเจอข่าวร้ายโคไมเจ็บต้องพักยาวเท่ากับว่าโอ้โห ตำแหน่งตรงกลางเนี่ยอาจจะเอาเรียวตะเอากิมายืนยาวๆแล้วก็สุภโชคโอกาสลงเล่นในตำแหน่งตัวรุกข้างบนก็น่าจะมีโอกาสมากขึ้นในช่วงเจลีกช่วงโค้งสุดท้ายรอติดตามนะครับสุภโชคสารชาติก็เรียกว่าเป็นปีที่เขามาปรับตัวแล้วกัน ก็ถ้าปีหน้าได้อยู่ต่อผมว่าได้ลงแบบเต็มที่มากกว่าเดิมและลุ้นตัวจริงได้เลยคือเช็คต้องไป pre-season กับทีมถ้า pre-season ได้ปุ๊บ โดนใจมิชาก็สามารถที่จะมีโอกาสยึดตัวจริงของซัปโปโรได้ยาวๆก็รอดูนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายคลิปนี้กันที่เรื่องราวของมีอีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งไทยนะครับล่าสุดไปค้าแข้งลีกยุโรปเป็นที่เรียบร้อยก็คือโอลักซอนเอ็นเทบ้านะครับอันนี้เป็นกองหน้าทีมชาติไทยชุดอายุ 19 ปีนะล่าสุดเนี่ยเขาเดินทางไปยังประเทศเซอร์เบียเพื่อค้าแข้งลีกเซอร์เบียเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาจะไปค้าแข้งในลีกรองของเซอร์เบียนะครับสโมสรเมตาลักโกนจิมิลาโนวักนะครับก็ถือว่าน่าสนใจดีครับการที่ได้เห็นข่าวนักเตะไทยไปค้าแข้งต่างประเทศตั้งแต่อายุยังน้อยๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับจะทำให้ฝีเท้าและ mindset พัฒนาขึ้นและกลับมาช่วยวงการฟุตบอลไทยนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับใน channel ต้องซุยขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สำหรับเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากขึ้นอร่อยมากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติให้เลือกทานนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา นอกจากนี้พิเศษสุดๆนะครับยังมีของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่กล้องและแก้วน้องสุดคิ้วรับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบ300บาทสามารถรวมใบเสร็จ 7-Eleven ออนไลน์มาแลกที่ทางเพจเกรเน่คลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ